ดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้ จะพาเพื่อนๆมามาร์กหน้าค่ะ มามาร์กหน้าสูตรขาวเร่งด่วนเลยนะคะ วันนี้ มาเลยเรามา ทำกันเลยค่ะ เรามาดูกันว่าวิธีทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรก เราจะเอามะเขือเทศ ไปขูดหรือไปบดแล้วเราก็มาคั้นเอาน้ำนะคะ ในส่วนของใครที่มีมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศแบบเป็นกล่องก็สามารถใช้แบบนั้นได้นะคะ แต่นี่ไม่มีก็จะใช้แบบมะเขือเทศสด ถ้าใครมีมะเขือเทศสด ก็ให้ใช้หนึ่งลูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปขูดค่ะเพื่อนๆ ขูดแล้วก็มากรองเอาแต่น้ำเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือน้ำมะเขือเทศที่เราขูดตะกี้นะคะ เราก็ไปกรองเอาแต่น้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อจากนี้เราก็มาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ เตรียมถ้วยมาอีกหนึ่งใบนะคะ เราจะใช้กาแฟ เราจะใช้กาแฟตัวไหนก็ได้นะคะ จะเป็นกาแฟแบบไหนก็ได้ หรือมีเนสกาแฟ three in one แบบไหนก็ได้ ที่เพื่อนๆสะดวกหาได้แบบไหนก็เอาเลยนะคะ กาแฟเราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาในส่วนของกาแฟเขาก็จะช่วยขัดเซลล์ผิวของเราให้ผิวของเรากระจ่างใสให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของกาแฟนะคะ นี่นะคะสองช้อนชาในส่วนของกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำมะเขือเทศเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งช้อนชาอ่ะประมาณสองช้อนชาเนาะเอาไปให้หมดเลยเสียดาย ส่วนผสมตัวต่อไป นี่เลยค่ะคนให้เขาเข้ากันแล้วก็เราก็จะใช้มะนาว มะนาวเขาก็จะมีวิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนของมะนาวแล้วก็เขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส อย่างเร่งด่วนนะคะ ในส่วนของมะนาวเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งช้อนชาหรือเพื่อนๆคนไหนแพ้น้ำมะนาวก็ให้ลดส่วนผสมของน้ำมะนาวลงได้นะคะ นี่ค่ะเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชาในส่วนของน้ำมะนาวแล้วต่อไปคือ Baby Oil Johnson ใครมีตัวไหนก็ใช้ได้นะคะ Baby Oil Johnson ไม่ว่าจะสีเขียวแบบนี้หรือสีชมพูหรือสีไหนก็ใช้ได้นะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชาในส่วนของ Baby Oil Johnson นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ไปดูสูตรมาจากต่างประเทศค่ะ ในเว็บไซต์ต่างประเทศ แล้วก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้แหละค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นน้ำจุ๋งเหลงแบบนี้เลยแหละนะคะ มาเรามาดูวิธีพอกกันเลยค่ะ มาเลยเพื่อนๆ เรามามาร์กกันเลยทีนี้ มาร์กไปเลยค่ะ เอาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ถนัดนะ ใช้ช้อนเนี่ยมันน่าจะเป็นมือมากกว่านะ เพื่อนๆก็ไปล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็มามาร์กนะคะ ใช้มือได้เลยนะคะ จะใช้มือแล้วเนี่ยไม่ถนัด มันจะนวดไม่ได้เต็มที่ ใช้มือเลยค่ะ สูตรนี้สูตรขาวเร่งด่วนเลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้อย่างนี้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกค่ะ แนะนำให้ทาก่อนนอนนะคะ เพราะว่าส่วนมาร์คของเราจะมีน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเขาจะมีกรดค่อนข้างแรงนะคะ เขาจะไวต่อแสงไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ ให้ทำตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ มาร์คสูตรนี้ ไม่ว่าสูตรนี้หรือสูตรไหนๆ ถ้ามีน้ำมะนาว สูตรมาร์คแนะนำให้มาร์คกลางคืนนะคะ มันจะไวต่อแสงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ปล่อยให้แห้งเลยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วเราก็ไปล้างออก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อน หน้าตาที่เราไปล้างออกมาแล้วนะคะ ที่เราพอกตะกี้นี้ สุดยอดเลยค่ะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆค่ะ รู้สึกว่าผิวจะเต่งตึงมากๆเลยค่ะ พอเราพอกเสร็จอะ พอเราล้างหน้าเสร็จหน้าตึงแบบ เห็นได้ชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่พอกเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ หน้าตึงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ แบบ ใสเต่งตึงเลยค่ะ ใสแบบเห็นได้ชัดเต่งตึงแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าออกแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ทาเลยนะคะ เนี่ยปากกำลังจะแห้งแล้ว ถ้าล้างหน้าต้องทาลิปมัน แต่อันนี้ยังไม่ได้ทาค่ะ เพิ่งจะล้างหน้าเสร็จ จะเป็นคนผิวแห้ง เป็นคนผิวมีปัญหามากๆเลยค่ะ ถึงได้มาทำครีมใช้เอง เพราะปัญหาอย่างนี้นี่เอง เป็นคนที่มีปัญหากับผิวมากๆเลยค่ะ ใช้อะไรก็ใช้ไม่ได้ แพ้แพ้หมดค่ะ เนี่ยสุดยอดเลยค่ะ โอ้โหเนี่ย สัมผัสได้แบบ ผิวเราตึงอะ เต่งตึง โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ โอ้ย โอเคนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ เผื่อมันจะเห็นผลแบบนี้ ในส่วนตัวการันตีค่ะ เห็นผลจริงๆ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่เราขัดเลยค่ะเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ผิวเต่งตึง ผิวใสอย่างที่เห็นเลยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ สูตรนี้ลองไปทำใช้กันนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ